ความรักที่เริ่มจากร้อยไม่นานก็ถอยเหลือเพียงศูนย์ ส่วนเขาที่เริ่มจากศูนย์ก็ดันขึ้นไปจนเต็มหัวใจ ไม่คิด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 มาทำร้ายใจ จนใจมันแตกสลาย โอ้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 เพียงศูนย์ เพลงใหม่เพลงใหม่เพลงใหม่ <laughs> เราเล่นเราเล่นนะครับเพลงนี้เพลงของน้องป๊อกแป๊กนะครับผมน้องป๊อกแป๊กนะครับเพลงใหม่ของป๊อกแป๊กนะครับ เริ่มจากร้อย นะครับเหลือเพียงศูนย์นะครับผมนะของน้องด็อกแดกป๊อกแป๊ก ป๊อดแป๊ดนะฮะได้หมดถ้าสดชื่นนะครับผม